สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ได้รับสายตรงนะคะ จากพี่ลอมนะคะ หรือช่องพิราวรรณนะคะ Channel นะคะ ก็สายตรงนะคะ พอดีเห็นคลิปนะคะของสาวปานนะคะ ไปเยี่ยมคุณยายเก็บฟืนนะคะ ค่ะ พี่ลอมก็เห็นแล้วก็สงสารยายนะคะ ก็อยากซื้อของอะไรให้ยายทานนะคะ พี่ลอมก็ให้งบมา 500 บาทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสาวปานก็จะซื้อนมซื้ออะไรนะคะ แล้วก็เงินที่เหลือก็จะให้ยายนะคะ ไว้ไปซื้อแพมเพิร์สนะคะ ไว้ใส่นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ลอมมากนะคะที่เมตตานะคะ ยายนะคะ ยายเก็บฟืนคนนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ เดี๋ยวเข้าไปซื้อนมก่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็แวะซื้อร้านน้าแตนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งให้ยายซ้ายสักแพ็คหนึ่งนะคะ ค่ะ ซื้อร้านน้าแต
โอ้ย
เดี๋ยวเอานมไปให้ยายซ้ายแม่ของบ่าวต้อยก่อนนะคะ พอดีแกก็ไม่สบายนะคะ ค่ะ พี่ลอมก็น่าจะรู้จักเพิ่นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอานมให้แพ็คนึง อันนั้นเอาไปให้เยอะๆนะคะ ทางนั้น ค่ะ นี่คุยกับลูกเขยอยู่นะคะ นี่นะคะ เพิ่นก็เดี๋ยวสาวปานก็จะไปหาคุณยายเก็บฟืนต่อนะคะ กินข้าวกับเผยยายเอ้ย
ใช่
บ่ อันนี้นมนี่ จำพี่ลาวันได้อยู่บ่
ขอบคุณครับ
หืม จำได้อยู่บ่ พี่ลาวันคนสวยนะ จำได้อยู่บ่
จำได้ ลูกชายกันเนาะ
พี่ลาวันผู้สาวอันนี้นะ ผู้หญิง
บ้า
นั่นแหละ พี่ลอมนะ เออ นี่ละซื้อนมเพื่อเด้อนี่ เอาเป็นกินเด้อ
เออที่เหลือเบิ่งเขาป้าเบิ่งเนาะ
จ้า
ฮะ ยายเบิ่งเนาะ
<laughs> รูปเราน่ะ
คนน่ะ
หืม เบิ่งเอารูปเพื่อเบิ่งก่อน นี่ นี่รูปเรานี่ ผู้นี้จื่อได้อยู่บ่ จำได้ไหม
ลูกบ่
เออ
ลูกสาวเราละอันนั้นนะ
รูป
พี่ลอม รูปเรา
ตั้งแต่ว่ารูปเล่าเนาะ
จ้า นี่
นี่แหละผู้นี่แหละผู้คนเคยมาบ้านเฮา
ใช่ ที่เคยทำ YouTube อยู่ตรงนี้แหละ
เจ้าไม่ได้ตามโม
โอ้ จำไม่ได้ ตามัว
ยังน้อยอยู่
ลูกเราเป็นผู้บ่าวหมดแล้ว นี่แหละ นี่เห็นบ่
อ่ะ เพิ่นอยู่ที่เลย
อยู่พิษณุโลก
ฮะ
อยู่พิษณุโลก จำไอ้ต่อยได้อยู่บ่สะ นี่
พ่อนี่
พิลาวัน <laughs> เออ เออ นั่นแหละจำ
พี่ลอม
พี่ลอม โอเค
เออ รู้จักอ่ะ
จ้า โอเค เบิ่งอันนี้เด้อ กินนมเด้อ หมู่ไอ้ต่อยนั่นแหละ สมัยนั้นแหละ จ้า
อันนี้แต่อัน
จำได้แต่ลูกชายเนาะ เมื่อวานในลูกชายเอาผลมาเฮ้อ เอางาดำ งาดำมาให้ บอกเมื่อวานนี่ <laughs>
หูก็นกตาก็โม
จ้านั่นแหละ ไปเดี๋ยวหนูค่อยไปก่อนเด้อนี่เด้อ
ฮะ
นี่มีพีละวันนี่ยังว่า
มันไม่ทันได้
ให้พรเขาได้ไหม
ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
ให้พรเขาได้ไหมผู้ผมย่างเมื่อกี้นี่เห็นบ่
เออ ไปแล้วบอก จะไปขึ้นเงินเดือนมากำนะลูก
อืม
ไปคือข้ามมาได้มากอบ ที่ทาง ก็มาไทยเขาส่งนะลูกเด้อกินแมวบกตกแมวคงเด้อลูก
อืม
จะไปเติงต้องเงินคำแก้ว
เออ
ให้ได้มากขึ้นน้ำแกงเด้อลูกเด้อนี่เธอยะพะละ ล่ะลูกหลาเอ้ย ลำโน้ลำโน้ปนาเด้อ ไม่เจ็บเพราะใครได้ลูกเอ้ยเพื่อจะเบิกถูกได้
จ้าสาธุ
เจ้าหยางตื่นไปอ่ะเฮ้อเธอจะขุมเงินขุมคำเด้อหมอมเด้อเขาอยู่น้ำเดียวจะบอกเขาผมไม่เลย
ไม่ได้เราไม่ได้โผเราอยู่น้ำรู้
บ้าง หวาน อยู่น้ำแม่
อยู่น้ำรู้ลูกชายละสองคนจ้า จ้านี่เด้อนี่พอนี่ก็ส่งให้พี่ลอมนะคะขอบคุณแม่ซ้ายค่ะค่ะ
คำพูนคำพูนลูกเอ้ย
คนจำค่อยไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้นะคะ
ลำโน้ลำโน้เด้ อ ถ้าร่างตื่นไปเฮ้อเธอจะขุมเงินขุมคำนะหมอมเด้อ นึ่งอันเดลาเด้อ
จ้า แม่ซ้ายก็แกจำ
หวานเอาได้จะบอกน้อง
ไม่ค่อยได้กินเลยบ่
บ้างรู้
คุณยายก็จะกินเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะบรรยากาศที่กกอกนะคะเดี๋ยวก็จะมุ่งหน้าไปบ้านของคุณยายซ้ายนะคะ เดี๋ยวก็เอาโอวัลตินเอานมเปรี้ยวไปให้นะคะค่ะก็ เดี๋ยวเงินก็จะให้เพื่อนไปซื้อแพมเพิร์สด้วยนะคะค่ะ ค่ะไปบ้านยายเก็บฟืนกันค่ะนะคะมาหาคุณยายนะคะจ้านะคะพี่ล้อมพี่ลาวันนะคะ ค่อยละห้าไปนั่งทั้งเลยดี
มานั่งไหม
โอ้ย นี่นะคะ ยายเอ้ยนมมาฝากเด้อพี่ล้อมพี่ลาวันเด้
พี่ล้อมพี่ละวันนี่นะกะเฮ้อ
อนี่ จ้านั่นแหละ
เอาอันนมมาเฮ้อยายกะเฮ้อ คุณนิลวันกะเฮ้ออันนั้นเด้อเฮ้ออยู่ดีไม่แห้งได้ว่าผู้ไทยก็รู้เรื่องอยู่หรอวะ
จ้าดูเรื่องอยู่ดอก
ก็อยู่ดีไม่แห้งเด้อที่คืนเห็นยายนี่ยายก็ป่วยแห้งละล่ะลุกไม่ได้ไปไม่เป็นแล้ว
นี่นะ แล้วก็เงินนี่300เนาะไว้ให้เพื่อนซื้อแพมเพิร์สซื้ออะไรเนาะก็ให้ลูกๆเพื่อนซื้อแพมเพิร์สให้นะคะ
จ้า อ้าวนี่จ้ะ
นี่เด้อยายเด้ออยู่ดีแห้งเลยจ้ะ
เพื่อล้ำเพื่อโรยเด้อคุณพิลาวันก็ดี
จ้านั่นแหละ
สุขภาพแข็งแรงได้
จ้า
ลำโลยลำโลยเด้อถือรางวัลที่หนึ่งกุละ
สาธุ <laughs> จ้าดีบ๊ายบายยายเอ้ย ไปซื้อแพมเพิร์สให้เล่าซื้อผัวให้เล่าเพราะเราใส่แพมเพิร์สเนาะ
ใส่แพมเพิร์สเดี๋ยวนี้นะ
แม่นอยู่ป่ะ นั่นแล้ว มันอย่างอันนี้ จ้า
เรามันแห้งคักแต่นะ
เนาะ นะขอให้ คุณยายหายไวๆได้ที่นอนใหม่แล้วที่ทางกิ้งเหรอมันนี่ก็
เออ
<laughs> ที่ทางขวาง เจ้าก็นอนนี่น้ำลาวนี่บ่
เมื่อคืนนี้ก็มานอนอยู่แนวนี้ละกันนะ
เจ้าโอ้ยเนาะ
มานอนอยู่นี่ละ5-6 คืนนะนอนอยู่ผู้เดียวกับยายละสองคนนี่ละ
บ่ นอนน้ำเดียวสองคนนี่แหละเนาะ
เออนอนทั้งสองไม่รู้นี่ละ
จ้า
ว่าละเป้เอาอันนี้ห้องเธอ
นั่นแหละซักผ้าเนาะ
เอาอัน พยางหลานลงไว้ของอายุ
<laughs> เพิ่นใส่แพมเพิร์สเบอร์เพิ่นเหรอ
มาห้อง
XL บ่หรือเพิ่นเหรอหรือ
อันนี้นะของอีเวอร์นะ
L
XL แต่เก้านะกันซื้อเมื่อเล่าไซส์นะเบอร์
อ๋อ
L
อ๋อเบอร์ L จ้ะ
เบอร์ใหญ่เด้อค่อยยกขึ้นนี่เด้อ
คำเล่าเนี่ยเบอร์ L ก็ได้เนาะ
เซอร์นี่มันยังมีเปิ้น
จ้ะแม้มันยังมีชอด แล้วก็มันมีเหมยพร้อมมันไม่เชื่อพัดมันล่ะเหมย ค่อยๆยาย เดี๋ยวยายก็หาย ดูแลกันไปนะคะ
อย่างเขากระดู แม่บักพุลิ
จือได้โอ้เก่งเก่งเก่ง
ชื่อใดได้เงิน
<laughs> เราจำได้ <laughs> เพิ่นจำได้ ค่ะก็เยี่ยมคุณยาย เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณในน้ำใจนะคะพี่สาวนะคะก็ขอให้พี่ล้อมนะคะเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนขอบคุณนะคะที่ยังนึกถึงนะคะยายนะคะ แฟนของตาเข้มนะคะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ ขอให้พี่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะเดี๋ยวสาวปานก็จะกลับบ้านไปดูตัวเล็กแล้วนะคะ ค่ะกลับบ้านไปดูตัวเล็กแล้วนะคะ ค่ะ ดูกกอกวันนี้นะคะกับวันนั้นนะคะมันช่างต่างกันนะคะ ลมก็พัดมาแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ